สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวภูไท วันนี้ก็เดินทางเข้าป่าหาอยู่หากินคือเก่า วันนี้ว่าสิไปเซอร์แฮวหรือว่ากับดักหมูป่า แต่ก็เซอร์แล้วกับเอาหนูหวายเลยมื้อนี้หาอยู่หากินนอนป่าหนึ่งคืนมื้อนี้นะ ป่าไปเบิ่งนำกันว่าสิได้หรือบ่ได้ก็ ไปดูนำกันทุกคน
สบายดีพี่น้อง
พิเศษทุกคนมื้อนี้มากับนายพรานใหญ่เพิ่น
นี่ลงไปเฮ็ดแห้วอยู่ลุมเฮ็ดหมูโทน กำลังพันเสือกแห้วเกียมอันนี้ตัวนี้แล้วแล้วเนี่ย ตัวเฮ็ดเพิ่มอีกว่าหมูใหญ่ยันยันมันขาด หมูโทนนะ หมูทอกหมูโทนนั่นแต่หมูทอกเนาะ
นี่คอยจะจะไปเชิญแล้วกลับคอยไปนี่เพิ่นจะพาไปไปเชิญแฮว นี่แล้วกลับไป เสือหนูวาย ตาม นี่มากระบกนี่ยามนี้กินมากระบก หนูวาย ใส่แฮวตัวนี้ เฮาเฮาเชื่อฮัก ตามกกระบก เฮาเบิ่งว่ากกกระบกมันยัง มากระบกยังยังอยู่บ่คันยังอยู่เฮาเชื่อ นี่พอสังเกตเบิ่ง หนูมันยังเข้ามากินอยู่ เฮาเชื่อนี่ สองลาง อันนั้นนึง พูดลางนึง เขาเชื่อแล้วครับกันเรียบร้อยเลยแล้วครับกับเมลาแล้วครับสิบไปด่างเขาก็สิไปหาอยู่บนนอนท่าในพานไปนี่ว่าเขาเข้าป่ามาเขาก็แยกทางแต่กับในพานแต่อยุลุ่มบุในพานเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นสิไปหาลัดแหลงมาเลย ข้อยก็สิไปหาเก็บมาอยู่บนนอนท่าต้มน้ำต้มไหน นึ่งข้าวไว้ท่าเพิ่นว้าว้าเย็นคืนนี้เฮาสินอนอยู่นี่เลยคืนนี้เพราะว่ามันเหมาะสมบ้างนี่มีสายน้ำน้ำห้วยพร้อมสบายเฮามีน้ำอาบมีน้ำใช้น้ำพร้อมเด้ถ้าเฮานอนอยู่เทิงพุ่นมันยากเฮาอยากกินน้ำอยากอาบน้ำนี่ทุกคนแสดงว่ามีคนมาอยู่ก่อนเฮาแล้วนี่บ่เศษอาหารเขาเจ้ากินนี่งูเขาเจ้ากินแต่แมงกะบังต้มน้ำทุกคนเขาไม่ได้หม้อเด้เขาเอาไม้แนวเฮ็ดตังเป็นหม้อการเฮามาปากเขตนี่ทุกคนเอาไม่ต้องจำเป็นถือถ้วยถือโบงหรอกถือหม้อหรอกเขามาหาเอาไม้นี่ต่างก็ได้ทุกคนอีกอย่างเขาต้มเสือนี่นะมันสิหอมมันสิหอมเนื้อไม้นี่เขาก็เลือกเอาไม้เตือนไม้เนื้ออ่อนแน่ถ้าไม้เนื้อแก่แล้วมันก็สิบ่หอมปานใดนี่ อืม อุ๊บ อาหารแรงของได้ได้ทุกคน เฮ้ย ผ่านในผ่านเพิ่น หาเก็บปูที่ก่อน อ้าทุกคน โหบัวเติบเลย รู้โหเคตโอด ปล่อยไป ไปไปไป ไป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  ยุบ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 นี่ เออ กบมือ เก็บตัวช้อนตัวอีแอมกัน ได้เติบไปเลย ดูโหลายเลยทุกคนเห็นหางการทุกคนเลย โอ้เสียดายไงเลย จับเขตอยู่ดีๆเสียงคือคือมา คิดว่าเป็นเบอร์แน่เบิ่งให้เห็นหางการแล้วแน่ โอ้เสียดายเลย นำเลย นำมาไกลเติบ มีพ่อมันเลย เมื่อกี้นี่มันจะถึงพุ่น แต่มันล่อ ลงกินน้ำมันแต่เบิ่งนี่นะ เสียดายเลย โอ้ย เอามาบอลทางเลย โอ้ย โอ้ในผ่านมันยังไม่มาในผ่านมัน โอ้ย นำเห็นกับไม่ได้ทุกคนเลยเมื่อกี้นะโอ้เสียดายแหงเลย ก็มานะมีตั้งเจอไปหาการชัดใหญ่ดอกกินนี่หางมกระปู คุบเขตว่าเห็นมาซึ่งหน้าโอ้ย เสียดายเลย ก็มีก็ได้แนวกินเนี่ยเด้ เอาจางไผ่ไว้ท่านนะผ่านเพิ่นไปนี่ เดี๋ยววันในผ่านเพิ่นได้ชัดใหญ่มาอยู่หน่อยนี่ มาในผ่านเพิ่นเธอก็ไม่เคยผิดพลาดดอกได้กินดีดอก นี่น่าก็ได้ลายแล้วของนายพรานเพิ่นได้ผ่านเพิ่นมาแล้วทุกคนเบิ่งว่าเพิ่นจะได้เพิ่นในมื้อนี้ได้เบิดได้ผ่านมื้อนี้
โอ้ย
มาจะบ่
ยิงหนูตัวเดียวนี่นะมันล้ม
ลมเนาะ
เห็นกับมันยิงมัน
โอ้เห็นเฮากับพ่อกันนะผ่านเลย
มันล้มแน่
นี่หาพ่ออยู่นี่เห็นนะมันตื่นเฮากินนี่
มันต้องมันต้องกินกระปูแล้วหัวเลย
เออโอ้อยากให้แหงดีนะผ่านคันบอกก็ได้ให้เฮามันกินนี่นะเพราะว่าเฮาไปค้านเขตกับกระปูมันจะเอเฮา
เราตำหวยเลยปะ
แม่แหละ
พกเจอปะหวยเนี่ย
โอ้หกเลยเฮานำมันเมื่อกี้นำไปพุ่นหกเติบไปบุบอะไรดอกโอ้คันแปนก็เช็ดให้เฮาแล้วกินนี่
มันอยู่แถวนี้แหละบ่ไปใช้เห็ดนี่เห็นตัวใหญ่ไปหากินมันบ่แน่บ่นอนได้อยู่ป่าก็เห็นได้เลยไปมันได้บางคนบ่เข้าใจว่าโอ้เขาป่าได้กินโลดบ่ได้แม่นได้ไปหากินคันได้แล้วบุญปากเจ้าเด้อมันสิได้ง่ายๆเด้มันสิได้เด้จะบ่ได้จะไปมื้อๆก็บ่ได้เคยเจอมาไปสามมื้อกินแต่หน่อไม้มีแต่นายพรานใหญ่ๆไปนำกัน
ขี้หนูป่าขี้มันยังหอม
สองดวงเลยบ่ถือผ้าสองดวงเลย
เออ
โอ้
ผ้าบังผ้าบังกับผ้าสโกเด้เถอะ
เอาไม่เห็นหมดไปเลย
ผ้าบังกะผักราบผ้าสโกกับไปทางนี้ทางนี้ผ่านนั้น
ไม่นั่นแต่ว่าไม่พระ
อืมผ่านนั่นเลยแต่เสียดายเมื่อกี้ได้นะผ่านเด้อยังจมไม่ได้ไม่โทษแล้วเด้
ได้เห็นเนาะ
อืมโอ้ยบาดมันโอ้ยบาดใจบาดหน้าบาดตาอย่าง
อืมเป็น
มันต้องได้เฮานะเบียดเอาจนได้
โอ้
ฮะ อะไร
เดี๋ยวขี้หินเหรอ
<laughs> เอานายพันมองพระเจ้าได้ปะนี่
อ่ะ แล้ว
นี่อาหารเรา อ่ะนายพัน
อ่ะเจ้าที่เจ้าทางกินน้ำก่อน
เอา เอาไปก่อนแล้วบอก
เอาเจ้าถิ่นเจ้าทานนางหน่อยธรณีกินข้าวน้ำลูกน้ำล้านนะ มาสองคนให้เบิ่งให้แย่งลูกหลานนะ ไปก็ให้พ่อนะเห็นว่าหลายเทื่อแล้วมานะ กินข้าวน้ำลูกน้ำหลานให้เบิ่งแย่งคือเก่าแล้วไปก็ให้พ่อนางยังย่อก็ให้ได้ยิ่งคือเก่าแล้วไปกินข้าวมาเลย
มาเด้อพี่น้องบ่ช่วยทุกคน ลงมือได้ไหมเนี่ยกินข้าว กินข้าวแรง
เกียดนะเอา
อืมครับ กินเค็ด ปิ้งงูอาหารอ่ะ
มามาพี่น้องมามากินน้ำกันมา กินข้าวปลา นี่คำใหญ่ๆเลยบ่าวไทย
เออ
อืมอืม
แบบนี้แหละมันยัง
อืมอืม
อืม
อืม
ตกใจเบื่อ
อืม ผักกเข็ม ผักกเข็มบะหูกวาง บ่เบื่อ อืมเนาะ อ๋อ อืม คำใหญ่ๆแล้ว อืม
เอาจากบัตรหาเขตนะ อืม อือหือ จำแจวแห้งๆเนี่ยหนึ่งตอนเข้าใหญ่ๆ เธอสมซื่อครับ อยู่บนบรรณาแบบนี้
ของเด่นเนาะ
อ๋อครับ
อืม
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 ครับเออ
อืม
อ่ะทุกคนหลังจากเฮากินข้าวกินน้ำแล้วเฮาก็สิไปหาเพิ่มหนูวายบัดนี้ เพราะว่ายามนี้หนูวายเขากินมากระบกลาย แล้วก็เฮาสิไปหาลอกก้าเลยบัดนี้เบิดคืนบ่ละสอดแจ้งบัดนี้ เอ๊ะนายพรานเพิ่น เตรียมตัวเลยกองก้นจุนนายพรานกะ <laughs> ไปนายพรานลุยต่อเฮา เอาเบิ่งยามไปกลับหลัง เดี๋ยวนะเด้อ นี่ ถือเสย ตัวนึง เอาเฮากลับมาฮอด กกกระบกอะทุกคน เฮาเพิกอยู่แหละเพราะว่ามันกระบอกอยู่อย่างลายอยู่ มันยังเฮากินอยู่แปลนเบิดมันเอ็ดแถวพื้นกกกระบอกนี่ กกระบอกบักไง นี่ทุกคนบ่มันซาแปลนไปเลย แปลว่ามันมามันยังมากินอยู่ ในพานเพิ่นเพิ่นเพิ่นขึ้นไป เพิกอยู่กกอยู่ถึงบ่ ห่างกันประมาณ สองร้อยเมตรหรือสามร้อยเมตรนั่นแหละห่างกัน ข้อยก็สิเพิกอยู่นี่แหละ นี่ เรียบร้อยทุกคน มีเติบไปเลย ตัวมาหาม เรียบร้อย อ่าทุกคนหลังจากเรา เพิกหนูวายเดิกเติบเลย เราก็สิมานอนบัดนี้ เหมือนเช้าเราสิไปเพิกก็เหาะ ต่อ อันนี้ก็ประมาณหนึ่งโมงสองโมงแล้วทุกคนเลย นอนพักผ่อนน้อยหนึง ประมาณสองชั่วโมงก็ ประมาณห้าโมงหรือว่าสี่โมงเช้าเราก็สิ ไปหาเพิกก็เหาะต่อบัดนี้ ในพานเตือนเพิ่นนอนเลย นี่ เพิ่นเพิกอยู่เพิ่นได้ อยู่เทิงพุ่น แล้วก็เพิ่นได้นอนเพิ่นมาสู่ มานอนนำคอย เพิ่นย้านบ่าวผู้ไทยย้าน <laughs> อ่ะเจอกันคลิปหน้าทุกคน หรือว่าเจอกัน คลิปต่อไปหรือมื้ออื่นเช้า ไปลุ้นกันว่าเราจะได้เปอ มื้อนี้เราก็สินอนนี่แหละ นอนอยู่ที่ดินเลยมื้อนี้ เพราะว่ามื้ออื่นเช้าเราสิ เพิกก็เหาะอยู่นี่เลย ว่ามันสิมานอนกินอยู่นี่แหละ อ่ะเจอกันคลิปหน้าทุกคน